มาช่วยคุณพ่อนะ ติดตั้งนะ พาคุณพ่อมาติดตั้งกระจก เรียบร้อยแล้ว เหลือที่แขวนเสื้อนะ ที่แขวนเสื้อคุณพ่อบอกว่ามันเป็นเซตของมัน จะทิ้งก็เสียดาย ก็เลยเอามาใส่นะทุกท่าน เพราะมันมีแล้ว ผมติดตั้งให้แล้วนะ
พวกตัวใหญ่นี่เลยครับ
ฮะ นี่เยอะแยะนี่
เล็กไป
เพียบเลยนี่
แต่อย่าตากเกงในนะพ่อ ฝนตกนะ ตากเสื้อลูกได้ ไม่ห้ามตากเกงใน
เอาเลย พอดีเลย โอ้ ตัวนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยเวิร์กเลยเนาะ
<laughs> ไปถูกตรงรอยต่ออีก
ได้อยู่แหละ ถูๆ ไถๆ เอาตัวนี้
ไม้ <laughs> แล้วไม้ทำเป็นพุก
ปกติก็อย่างนั้นแหละ
ครับ
โอ้ เดี๋ยวผมติดอันนี้ก่อนนะ ติดก่อน เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน ตัวหนึ่งก่อน แค่นี้ก็อยู่แล้ว
ยังไม่ เป็นไง ดีไม่ค่อย
อ่ะ เดี๋ยวเราเอาทีนี้ไปมาร์กเจาะอีกทีนึง ไปมาร์กดู
บ่ บ่ได้จะได้สั่นสักนั้น
เอียงไหม มันโดนหรือเปล่านี่ โดนฝั่งนี้หรือเปล่า นี่ นี่ ขึ้นนี่
นี่
อ่ะ เห็นหรือเปล่านี่ นี่เด้อ เห็นอยู่บ่ นี่สองจุดนี่ จุดนี้น้อยนะ เดี๋ยวให้ถึงเลย เห็นอยู่เนาะ อ่ะ โอเคแล้วบ่
โอเคแล้วครับ
เดี๋ยวอย่าไปยิงพุกนะทุกท่าน แล้วก็ติดตั้งให้มันเสร็จไปเลย โอ้ตัวนี้รูเดิมเนาะแบบนี้เนาะ เออแหละได้อันเดียวแน่นก็โอเคแล้ว อีกอันหนึงเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ละ อันนี้เป็นไม้แขวนเสื้อสองอัน <laughs> ไม่เคยห้องน้ำผมก็ไม่มีนะสองอันนะมีอันเดียว <laughs> ของพ่อพิเศษ ห้องน้ำ ราวตากผ้าสองอัน อันที่ผมทำให้ก็ยาวเลยอันมานี่แถมเอาไว้ตาก เพิ่มเติม
ครับเพิ่มเติม
<laughs> เลื อกตากเอา โอ้โหอยู่พอเอ้ย ไม่อยู่มันไม่ไปไหนหรอก เอาเหลือตรงนี้ ที่วางสบู่ นะ อ่ะเดี๋ยวตอกพุกเข้าไปก่อน เลือกเอาพุกที่มัน ที่คือเขาแถมมามัน อ่อนแอเกิน โชคดีนะที่เก็บไว้เรื่อยๆอยู่นี่ ได้ใช้ตลอดอยู่ อันนี้คือที่วางสบู่นะทุกท่าน อ้าว ที่วางสบู่เรียบร้อย นี่มันมีหัวปิดจุกของมันด้วยนี่ นี่ปิดจุกสบู่ อ่ะ มา โอ้ สุดยอด ครบเลย ห้องน้ำอันเดิมมีไหมที่วางสบู่
ไม่มี
ไม่มีวะแล้ววางที่ไหนอะ
ใส่ตะกร้า
ใส่ตะกร้า โอ้ เจาะไหมคุณพ่อ เผื่อเวลาวางสบู่แล้วน้ำมันจะขัง
เจาะครับ
เจาะให้มันเป็นรูสักหน่อยไหม
เจาะมันเป็นรู
เนาะ
ครับ
น้ำมันจะได้ไม่ขังเนาะ
สบู่จะได้ไม่ เล็ก
ตรงนี้นะทุกท่าน คุณพ่อจะทำที่วางสบู่นะ แต่ว่าเวลาเราวางสบู่แล้วน้ำมันไม่ซึมลงเนาะ ถ้ามันมีเปียกเนาะ ก็เลยเดี๋ยวจะเจาะให้นะทุกท่าน ซึ่งที่บ้านผมก็เจอปัญหาแบบนี้แหละ พอสบู่มันเปียกปุ๊บ น้ำมันไม่มีที่ไป เพราะฉะนั้นเราต้องเจาะเอา ทำไมดอกสว่านไม่ค่อยเข้าเลย <laughs> เดี๋ยวหาดอกสว่านที่มันเข้าๆหน่อย
ถ้าไม่มีสว่านเจาะก็ เหล็ก
ชุบ อันนี้เอา เอากี่รูเอาสัก 2-3 รูเนาะ บ้านผมก็ยังไม่ได้เจาะในขี้เกียจทำ อ่ะเจาะแถมให้อีกสักรูนึง
<laughs>
มีแถมอีก
จบ รับรองน้ำไม่ขัง
น้ำไม่ขังสบู่ก็ไม่ละลาย
อ่ะ
ไม่เจาะให้ที่ห้อยนี่เหรอคะ
ฮะ ที่ห้อยอะไร
ที่ห้อยอะไรเนี่ย
ตรงไหน
เจาะอีกประมาณรูหนึ่งสองรูนี่นะ
ไอ้นี่เหรอ
ค่ะ
ที่ห้อยนี่เหรอ
จะได้เป็นเหล็กห้อยเอาไว้
อ๋อ ว่าเดี๋ยวมารอบหน้าว่าจะทำอยู่แต่ลองดูดิคุณพ่อ
ค่ะ
ผมเอาตู้เชื่อมมาอยู่ โน่นตู้เชื่อมลองดูไฟพอเปล่า
ถ้าใครไม่พอก็
ไฟไม่พอโกจะเป็นแบบเมื่อกี้
ไฟพอหรือเปล่าไม่รู้
อยากได้อีกสักรูสองรูนี่
ว่าจะทำให้อยู่เดี๋ยวมารอบหน้าเดี๋ยวค่อยทำให้ก็ได้
ค่ะ
เดี๋ยวแถมให้อีกสัก 3-4 ตัวให้มันเต็มเสาไปเลยเนาะ
ค่ะ
ข้างล่างตรงนี้อีกสักอันนึง
ค่ะค่ะ
นี่อันนึงฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยอ่ะนี่ห้อยตรงนี้ด้วยนี่
ใช่
ห้อยนี่ด้วยนี่อ่ะ
ครับ
ใช่
พลุงพลังเลยนี่
ใช่
เนาะ
ครับ สีก็ยังไม่ได้ทา
<laughs> อ่ะเก็บสีเอา
ครับเดี๋ยวเก็บสีเอา
ครบทีนี้ นะครบเลยนะทุกท่านอุปกรณ์ห้องน้ำสุขภัณฑ์ ติดตั้งให้เรียบร้อย โอ้ครบจริงๆ ดู นะเราตากผ้าในห้องน้ำ2 อัน <laughs> ใครเขาพาทำ2 อันไม่รู้นี่ นะที่วางสบู่ก็ครบจบ ที่ล้างห้องน้ำเขาก็มีละล้างเอา โอเคครับผม